สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พาเก็บแว่นแก้วเอาไปกินกับน้ำพริก แม่เราชอบกินมากเลยนะ สรรพคุณก็ไม่ต่างจาก อะไรนะใบบัวบกนะ เนี่ย แก้ช้ำใน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ กินดีมีประโยชน์หลายคนเอาไปปั่นกินนะ ประโยชน์ดีมากเลยนะ เนี่ยขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วย โตเร็วอีกต่างหากเนี่ยปลูกไว้เถอะ ของที่มันกินง่ายๆแบบประโยชน์เยอะๆเนี่ยปลูกไว้ เราก็เด็ดมาเดี๋ยวกันอันนี้ คือรากไปตรงไหนเอ็นไปตรงไหนเขาก็เกิดอ่ะเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย อันนี้น่าจะมาจิ้มลงอยู่ในกระถางมะนาวแป้นดอกพิเศษนะเนี่ยที่ตัดแต่งกิ่งไปเพราะว่า เขาเป็นแคนเกอร์ต้องตัดแต่งกิ่งนะมะนาวเนี่ย เห็นป่ะ เอาไปจิ้มตรงไหนเดี๋ยวเขาก็ไหลไปทั่วมันอ่ะ ขยายง่ายอยากให้ทุกคนปลูกอะไรก็ได้ที่มันขยายง่ายๆโตเร็วๆเนี่ยแป๊บเดียวก็ขยายแล้ว เนี่ยจิ้มไปตรงไหนก็ได้ ติด แป๊บเดียวก็แตก ขยายมาเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเลยทีเนี้ยอยากให้ทุกคนปลูกมากๆเพราะว่า เขากินดีมีประโยชน์สุดๆ หลายคนน่ะชอบ กินกับน้ำพริกอร่อยมาก แม่เรานี่ชอบมากเลยกินกับน้ำพริกเนี่ย โตง่ายโตเร็วขยายก็ง่ายด้วย เนี่ยเต็มไปหมดเลย เอามาจิ้มไว้แค่รากเดียวเลื้อยมาทั่วไปหมดเลย แล้วเดี๋ยวเป็นเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวร่วงไปเดี๋ยวก็เกิดอีก เยอะแยะ แต่ขยายเนี่ยถอนรากมาอย่างนี้เนี่ยเอาไปจิ้มไว้เนี่ย เนี่ยราก เอาไปโยนไว้หม่องไหนก็ได้เนี่ย เนี่ย เขาจะไหลไปทุกที่ที่มีรากไอ้ที่มีดิน จะเกาะไปทั่วหมดเพราะฉะนั้น นี่เห็นไหมอุ้ย เดี๋ยว โอ้โหไหลไปไหนแล้วนี่ อุ้ยตายแล้วดูสิเนี่ยดู แสดงว่าไหลไปทั่วเลยจริงๆเนี่ย เนี่ย นี่ไงไหลออกมานี่แล้ว เดี๋ยวก่อน เก็บก่อน มีอะไรก็อัดไปนะพวกเรา นี่ดูสิ เห็นไหม เขาไหลไปทั่วแล้วเดี๋ยวเก็บก่อน นี่ไหลไปทั่วจริงๆ นี่แหละ ที่จะเอาไปปลูกตรงไหนก็อันนี้ไม่ใช่เอาเฮ้ยเก็บอะไรมาเนี่ย <laughs> เอาอันนี้มันไม่ใช่นี่หว่า อันนี้มันผัก อมแซบวิตายแล้วไปลากไอ้ละไอ้ที่ลากมากินไปไหนหมดเลย <laughs> เดี๋ยวก่อน วิตายแล้วชฎาพร ไอ้ที่ลากมากินไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่เราเลยคนละอัน นี่ เดี๋ยวกันนะโอ้ย ไปติดน่าจะนั่นน่ะฮะเห็นป่ะมือเดียวไม่ถนัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจบคลิปก่อนเดี๋ยวจะลากมา อันนี้ใช่มั่งติดมามั่งเด็ก เขินนะเวลาอัดคลิปแล้วมันเขินนะจะบอกให้ <laughs> โอเคได้แล้วนี่ เห็นป่ะราก เป็นไงจ้าทุกคน โอ้ยจะร้องเพลงเดิมๆซ้ำๆอย่างนี้ ส่งกำลังใจให้กันดีกว่านี่ได้เพียบเลยเห็นป่ะเอาไปจิ้มตรงไหนก็ได้ที่มีดินน่ะ นี่ เอาไปจิ้มไว้ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปจิ้มไว้หลังบ้าน ในวงบ่อซีเมนต์ ตรงไหนก็ได้ที่มีดินน่ะเขาจะโตง่ายโตเร็วมากเลย เดี๋ยวค่อยทำคลิปขยาย แว่นแก้วลงอีกช่องดีกว่า ปลูกผักสวนครัวนี่มีงานให้คลิปให้ลงเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมเลย มีให้เราทำทุกวันนะจริงๆนะ นี่เราได้เยอะละได้เยอะละ เดี๋ยวเด็ดใบไป เอาใบไปกิน โอ้ยมันไม่น่าเชื่อเลยสงสัยต้องมีไหลเนี่ยอาจจะไหลเนี่ยเดี๋ยวก็จะไหลไปทั่ว ดีมากแว่นแก้วอยากให้ทุกคนปลูก เดี๋ยว เขาไม่รู้อ่ะโดนดินตรงไหนเขาก็ไอ้นี่แหละเขาก็จะงอก นอนราบไปกับพื้นเนี่ยเขาก็จะแตกไหลออกมาเพียบเลย เห็นไหม อุ้ย เดี๋ยวไปหมกไว้ นี่เดี๋ยวเราจะไปหมกไว้หน้าบ้านมันก็ได้เนี่ย แล้วปล่อยให้เขาแตกหนอแตกไหลไปเรื่อยๆ โอเค ดูแลสุขภาพกันนะทุกคน ดูแลให้ดีสุดเท่าที่ทำได้นะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรานะจ๊ะ ตามไปดู คนรักการปลูกทุกคน กดติดตามทุกช่องที่เป็นช่องเกษตรช่องปลูกผักผักสวนครัว สวัสดีกัน โอเค ป้าเราก็แข็งแรงดีเดินเก็บผักปลอดสารกินทุกวันเลย
เมื่อวานออกรบ
เมื่อวานป้าออกไปออกรบไปหาอาหารเข้าบ้าน <laughs> ผู้ป้องกันอย่างดีเลยเป็นห่วงเหมือนกันแต่ดีนะป้าเราก็2 เข็มไปแล้ว ฉีดครบแล้วแต่มันก็ยังติดได้เหมือนเดิมแต่มันลดความรุนแรงลงได้นะ ฉีดเถอะจริงๆแต่หลายคนเขาก็กลัวนะ เห็นข่าวแบบแข็งแรงดีฉีด ไปเช้ามาเสียชีวิตนางสารจังเลย เราก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเหมือนกัน เสี่ยงดวงเสี่ยงชีวิตกัน ทุกวันเลยพวกเราเนี่ย อุ้ยไหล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 มาเต็มเลย เนี่ยได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูก ที่อื่น ดูแลสุขภาพกัน ให้ดีๆ ไปละ ทำงานต่องานเยอะแค่นี้นะ